ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน คนนะครับ นาทีที่ ยี่สิบเอ็ด เรอัลมาดริดขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับแกเรตเบล
เฮ้ยยังบอกว่าแบบ
ซูซ่ากุนซือเตรียมสั่งลูกทีมเดินเกมรุกเต็มกำลังเพื่อเก็บชัยชนะให้ได้ ด้านเบนฟิก้าของกุนซือรุยวิตอเรียนัดแรกแพ้แต่แอเช่แบบสนุกไป สองประตูต่อสาม สภาพทีมสมบูรณ์ค่ะไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่น แนวรุกอย่างอันตราย ทั้งนิโคลัสไกเตันปีกชาวอาร์เจนตินา และโจนัสศูนย์หน้าชาวบราซิลที่หลงล่าตาข่าย เกมนี้เชื่อว่าน่าจะสนุกค่ะเพราะว่าชื่อชั้นไม่ต่างกัน แต่จะตัดสินที่แดนกลาง แฟนบอลทั้งสองทีมอย่าพลาดชมเด็ดขาด ทีพี
ที่คมคนเดียว
ที่เริ่มจากลงมาตามหลังศูนย์
รูปร่างจึงอันเนี้ย
ขณะที่โปรแจ๊สอภิวิทย์เจนวัฒนานนท์เป็นโปร
วันเว้นไปเมืองชน
อ๋อจะย่างย่างเออเอออันก็ดี
ไทยที่ทำผลงานได้ดีที่สุด
เปีย
น้องการ
ที่กงไปเดียว รูปร่างจึงอันเนี้ย
ท่านเมาปอนถ่ายวิดีโอแล้ว
วันเว้นไปเมืองชน
ร่วมบอลเทเลอร์และไบรอันฮาร์แมน
มัน มันถามพอว่า
อะไรไหม